ไปเลย
ลืมบอกว่าจะทำอะไรครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำภูเขาไฟนะ
เราใส่
อุปกรณ์ในการทำ
ซันไลต์ไปแล้วนะคะ
นะครับก็
แล้วก็ใส่น้ำไปเต็มขวดนะคะ แล้วเราจะมาทำสีผสม แล้วเราก็ขั้นตอนคือสีผสมอาหารสีแดงค่ะ เราทำไปแล้วแล้วก็หลอดนะคะ
ก็วิธีการทำนะ สีให้เทสีผสมอาหารลงไปนะ พอเอามานะเดี๋ยวก็พอนะ ไม่ต้องมากหรอก แต่กูมากเกินแล้วไอ้สัส มันใช้แค่นิดเดียวนะ
ขออภัยนะคะ ที่เขาต้องพูดคำหยาบ
แต่ผมไม่พูดหรอกครับ
นี่ดูมือเขาเปื้อนเลือดมาสิครับ นี่เราจะมาดูคุณธันวากันเลย
มันก็ดูเลย โอ้ย
โอ้โหมาเช็ดอ้วอีกเอา
นะครับ
ไว้ละเวนโอ้ นี่
ใครคนไม่เลย แล้วก็ ถ้ามันมีฟองก็
เราจะทำสำเร็จป่าเราก็ไม่รู้กันนะ
นี่เขาเล่นอะไรกันเนี่ย
คนไปสัก1 นาที2 นาทีนะคะ
นี่นะฮะ คนไปเรื่อยๆเลย
โอ้ยอียุงมันก็มากัดกูอยู่นั่นแหละ
ขออภัยนะที่ไอ้น้องผมพูดคำหยาบนะ ก็ช่างแม่งเถอะครับ แม่
วายทำไมมาทำในป่าวะเนี่ย
หรือแม่เห็นนะ ก็ คลิปนี้ ห้ามแม่ดูนะ หลอกเล่นถ้าทุย
โอ้เร็วๆใช่ไหมคะ
โอเคก็ คนอีกแป๊บเดียวนะ เสร็จแล้วนะฮะก็ทิ้งหลอดใส่ได้เนี่ย
อันนี้ไม่ใช่นิสัยของเขานะคะ
แล้ว ย้ำนะให้เจาะรูฝาด้วยนะ
เจาะรูฝาเพราะเราเจาะมาแล้วนะคะ
ก็ ดีนะ
คุณลืมสิไป มายัง
ดูมัน ดูนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
แชร์ and subscribe นะให้ channel ธันวา Channel ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ